มีเรื่องต้องคุยกันยาวเลยค่ะ
What?
มันร้อนอ่ะ อ๋อ เพราะว่า
เสียงแอร์
เปิดดังก็เสียงเข้ากล้อง เปิดน้อยก็ร้อน
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือโฉมหน้าของคนรู้สึกผิดที่ไม่ได้อัพคลิปมาเกือบปีได้ ก็ช่วงนี้หวังว่าทุกคนจะแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ ก็คิดถึงทุกคนมากเลย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นานมากแล้วนะ ช่วงนี้นะคะเห็นหลายๆคนเอารูปตัวเองเมื่อ10 ปีก่อนมาโพสต์แล้วก็ท้าเพื่อนๆให้มาลองเล่นบ้างนะคะ ของดานี่ก็ยังไม่มีใครท้ามานะคะ แต่ว่าถ้าคิดถึงตัวเองในอดีตจริงๆเนี่ยจะคิดไปถึงช่วงที่ เป็นทอม แต่ไม่ค่อยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะคะ แม้แต่แฟนหรือว่าต้องเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆนะคะ ถึงจะเล่าย้อนความไปตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ การเติบโตมาเป็นเลสเบี้ยนตัวเต็มวัยขนาดนี้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง มีวิวัฒนาการการเป็นเลสเบี้ยนยังไงบ้าง
มึงพูดเหมือนเลสเบี้ยนเป็นแบบ
ลิงแบบชิมแปนซี จากชิมแปนซีมาสู่มนุษย์ประมาณนั้นละค่ะ วันนี้เราก็เลยหาอัลบั้มรูปมา โชว์ให้โอ๊ยรู้ชื่อร้านเลยรู้เลยบ้านอยู่แถวไหน หาอัลบั้มรูปนะคะมา ทุกคนชอบกล้วยเราไหมคะ เราเอามาตั้งไว้ในวิดีโอเพื่อเป็นยันว่าทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วยเปล่ามันตลกดี ตอนเด็กๆเนี่ยนะคะดาก็เป็นเด็กที่ เป็นเด็กผู้หญิงเซอร์ไพรส์มา
มีจิ๋ม
ที่จะต่างไปจากเด็กผู้หญิงนิดหน่อยก็คือ แต่งตัวไม่เหมือนเด็กผู้หญิงเลย แต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายมาตลอด มีใครเป็นแบบนี้ไหมไม่เคยใส่กระโปรงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โปรงนักเรียนไง
กระโปรงนักเรียน
ใช่ ยกเว้นกระโปรงนักเรียน อันนี้นะคะ คุณจะเห็นการแต่งตัว ก็คือ <laughs> อยากขำเลยกางเกงนักเดินป่า แล้วก็เสื้อมีปกเสื้อโปโล
นี่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงอะคะนมก็ไม่มี
เด็กผู้หญิงใครเห็นผมไหมคะ แล้วก็รองเท้าแบบสกอร์ผู้ชาย
ไม่แต่ว่ารองเท้าใส่อย่างนั้นพี่ก็ใส่
แล้วก็จะชอบเล่นของเล่นอะไรที่เป็นของเล่นเด็กผู้ชายอะไม่ค่อยเล่นบาร์บี้อะไรเงี้ย ไม่เคยเล่นดิสนีย์ก็ไม่เคยดู ชอบกล้องส่องทางไกล ชอบไอ้วูล์ฟเวอรินอะ
อ๋อ
ที่มันมีปลอกแขนใส่โอ้
และ เล่นของมีราคานี่เล่นเลยหรือปะมาลุนโป้งโดดยาง
โดดยางก็ไม่เล่น
กูโดดยางไม่เป็น
ตอนเด็กๆแบบเหมือนเมาคีเลยอะพี่จอน
ไหน
เหมือนจริง
หลังจากช่วงเวลานั้นนะคะ เราก็เติบโตขึ้นมาเป็นสาวปกติที่ยังคงไม่ใส่กระโปรงขึ้นมาสู่ช่วงม.ต้นค่ะ ช่วงม.ต้นนี่ก็เป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองพอสมควร เพราะว่าเพิ่งจะรู้ตัวว่าชอบผู้หญิง แล้วก็เริ่มมีแฟนคนแรกตอนม.2 แต่ตอนนั้นก็เป็นผู้หญิงนะ มีผู้ชายมาจีบด้วย <coughs> ภูมิใจ
เพราะเด็กนี่ไม่มีเลย
มาพีคตรงช่วงม.ปลายเนี่ยเป็น part ที่น่ากลัว เริ่มไปชอบเพื่อน <laughs> คนหนึ่งนั่งเรียนอยู่ข้างๆ เพื่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็แอบไปสืบรู้มาว่าเขาชอบทอมนะคะ แล้วเราก็คิดว่าการที่จะเอาชนะใจเขาเนี่ยเราก็ต้องตัดผมสั้น แล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างที่เขาชอบ เริ่มเลยค่ะ <laughs> แต่ปัญหาที่ยากที่สุดก็คือ ฉันจะบอกครอบครัวฉันยังไง ถ้าฉันจะตัดผม แม่ก็คือน่าจะงงมากนะคะ ว่าจากแบบว่าผมยาวประมาณเท่านี้ก็คือจะตัดแบบลากไส
ตอนนั้นมีทรงผมไอดอลคนไหนเป็นแบบ
ไอดอลกูคือใครรู้อาจารย์โอ
ฮะ
ที่เขาตัดแบบลากไซข้างหลังอ่ะเออเคมีอูอ่ะนั่นแหละ
โอเค กูนึกว่าจะ feel แบบ จีวอ
ไม่
จูเนีย
คือเรื่องซูเปอร์จูเนียร์ก็ชอบ <laughs> แต่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย ตอนที่เราเข้าไปคุยกับแม่เนี่ย เราก็บอกแม่ว่าเราอยากตัดผมสั้น แม่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสั้นขนาดนั้นนะแม่ก็เลยโอเคแม่อาจจะคิดว่าเราจะตัดแค่ติ่งหู แต่ด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ เป็นสาวต่างจังหวัดก็อยู่ในตำบลเล็กๆที่ทุกคนน่ะรู้จักกูหมดเลย รู้จักบ้านกูหมดเลย รู้จักชื่อ รู้จักพ่อแม่ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะแบบลูกสาวเธออะทำไมตัดผมสั้นลูกสาวเธออะเป็นทอมเหรอ ตอนนั้นเราก็ยัง insecure อยู่ เรายังไม่มั่นใจพอที่จะเจออะไรแบบนั้น แต่ว่าก็ไปค่ะ ก็ไปร้านตัดผมกับแม่ เป็นร้านตัดผมในตำบลซึ่งมีดูเป็นเด็กสาวต่างจังหวัดมากเลย ในละแวกบ้านมีร้านตัดผมประมาณ2ร้านนะคะ เราเลือกไปร้านที่ไกลที่สุดซึ่งห่างไปประมาณ2บล็อก แต่ร้านตัดผมก็อ้าวว่าไงน้องดา <laughs> ตัดทรงอะไร กูก็พูดไม่ออกสิคะแม่อยู่ข้างๆค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าน้องน่าจะมาตัดผมสั้น สุดท้ายก็ได้ทรงนั้นมาแล้วแหละ ก็คือทรงหนูหินค่ะเท่านี้แล้วคือมึงเข้าใจปะหัวใจกูอะอยากได้ทรงแบบทรงเฮซูเปอร์จูเนียร์อะไรเงี้ย ก็ร้องไห้อยู่ในใจนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแม่ไปดูไปโรงเรียน
สาวเห็นแล้วเป็นยังไง
สาวก็หัวเราะสิคะก็ไม่ทำอะไร นอกจากจะจีบไม่ติดแล้วยังโดนซ้ำเติมมาด้วยว่าคิดยังไงถึงไปตัดทรงนั้นตัดทรงนั้นอยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะคิดกับตัวเองว่ามันไม่ไหวแล้วอะก็เลยหนีค่ะหนีไปตัดร้านตัดผมอีกที่หนึ่งที่อยู่คนละอำเภอ
โอ้ my god
อันนั่นนั่นนะ ร้านตัดผมทำไมรู้เปล่าคนตัดจ้าเป็นทอมจ้า
โอ้ my god
เราก็เลยบอกว่า feel free ที่จะพี่คะหนูอยากได้ทรงพี่ ได้ทรงอาจารย์อุเลยอะเรียกว่าลองทรงสูงปะวะ
ทำไมฉันนึกว่าอาจารย์อูเป็นหัวหงอนไก่อะ
เหมือนใกล้คือ
ที่มันแบบแหลมแหลมมาก
ก็แหลมๆนั่นแหละก็ช่วงนั้นมันฮิตทรงแบบแหลมๆอะก็ happy มากนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้โอ้โหหล่อมากหล่อที่สุดใน3โลกรูปที่เอามาให้ดูวันนี้มันน่าจะเป็นโอ้ <laughs> เดี๋ยวมาดูเลย โอเค ให้ดูก็ได้อยากดูขนาดนั้น ก็คือนะคะ ก็เดี๋ยวก่อน นี่เป็นอัลบั้มรูปตอนไปฮ่องกงนะคะ เลือกรูป
ใช่รูปเดียวกับในพาสปอร์ตปะ
ใช่ค่ะพาสปอร์ตเก่าเราก็เป็นรูปแบบนั้นละ <laughs> ขำทำไมอ่ะ
เขามั่นใจมากว่าเขาหล่อ
Oh my gosh
ไม่น่าเชื่อว่ากล้าโชว์รูปแบบนี้ให้ทุกคนดูนะคะ การแต่งตัวก็คือตรงนี้ก็คิดว่าหล่อดูดิ โอ้โห ตาตียังไม่ได้ทำตาสองชั้นช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่กำลังจีบคนนั้นพอดีนะคะ แล้วก็เหมือนจะติดด้วยนะ เพราะว่าอะไรแหละ
เพราะว่าเราหล่อไง
คือมึงมั่นใจมาจากไหนวะเนี่ย
แม่ว่าไงคะ
ลืมบอก reaction แม่ไปเลย แม่เขาไม่ว่าอะไรนะจริงๆ ตอนเรากลับมาแล้วเราตัดอย่างนี้แม่ก็ถามว่ามันสั้นไปไหมลูกคุยกับแม่
แม่อาจจะชอบแม่บอกว่าเหมือนเบยองจุน
แม่เราเองค่ะสวยไหม ตอนถ่ายนี่จำความรู้สึกได้ว่ากูหล่อมาก ไม่ถ่ายแล้วได้ไหมคอนเทนต์นะรูปนี้ทุกคนเราว่ารูปนี้เราหล่อ ใครจะเถียง <laughs> ไอ้กูเห็นหน้าตัวเองกูขำยิ้มแบบแมนเบล่าผมเฉียงไปงี้ด้วยนะ เป็นไงอ่ะ อันนี้เป็นวิวัฒนาการที่อ้วนขึ้นมาโคตรแมนเบล่าดูเสื้อดิ การตัดผมอย่างนี้ทำให้ดาเนี่ยเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวไปเลย เปลี่ยนพฤติกรรมการช้อปปิ้ง เวลาไปซื้อเสื้อผ้าก็ต้องเข้าแผนกเสื้อผ้าผู้ชาย แต่ก็เข้าแบบไม่มีความมั่นใจด้วยนะ เข้าไปแบบกล้าๆกลัวๆคือเหมือนเราเป็นทอมทั้งที่เราไม่ได้ภูมิใจกับการเป็นมัน มันก็เลยออกมาแบบงงๆอ่ะ แกอยากเป็นจริงๆไหม ถ้าแกอยากเป็นจริงๆทำไมแกไม่เหมือนคนอื่นที่แต่งตัวมาแล้วแบบภูมิใจกูดูดีอะไรอย่างเงี้ย
มัน ตอนนั้นเราเด็กด้วยปะเราจะยังไม่ค่อยรู้จักคำว่าเลสเบี้ยนอะเราจะรู้แค่ว่าเอ้ยพอเราเป็นผู้หญิงแล้วเราจะไปจีบผู้หญิงคนอะเราก็จะเหมือนแบบอ๋อเราเป็นทอมก็พยายามทำให้ตัวเองเหมือนผู้ชายทั้งที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ เออเออ อืม ใช่ใช่ แล้วมันจะทำให้ดูง่ายกว่า
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราผมยาวแล้วเราแต่เข้าไปจีบเขาอะมันยากนะกับการเข้าไปแบบเนียนๆจีบอะมันไม่เหมือนผู้ชายหรือคนผมสั้นที่แกมาทำดีกับฉันหน่อยเดียวคือฉันรู้แล้วว่าแกอาจจะชอบฉันก็นั่นแหละค่ะก็จีบติดนะเว้ย
ชอบค่ะ
<laughs> ดูรอยยิ้มพิฆาตใจสาวปะล่ะ เราก็ตัดผมอย่างนี้แหละมาประมาณ2ปีอะทีนี้มาถึงช่วงไม่ถึงกลับมาไว้ผมยาวอีกรอบนึง มันก็มีจุดเปลี่ยน2จุด อย่างแรกก็คือไอ้ช่วงที่ไปฮ่องกงนี่แหละ อันเนี้ยไปกับทัวร์ มีลุงคนนึงกำลังจะลากกระเป๋าไปเก็บในโรงแรม เขาจะให้เราช่วยยกกระเป๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เรียกเราว่าไอ้หนุ่มมาช่วยยกกระเป๋าสิ จริงๆมันก็เป็นคำธรรมดาธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้อยากเป็นหนุ่มอะ <laughs> ทำให้เราคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ชอบอะจริงๆเราไม่ชอบโดนเรียกแบบนี้ จริงๆเราไม่ได้ อยากให้มาใครมาพูดครับกับเราอ่ะก็คือเหมือนเขาก็ให้เกียรติอะนะมันไม่ค่อยสบายใจกับตัวเองเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องต่อมาก็คืออันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ทำให้ร้องไห้ด้วยด้วยความที่ยังเด็กอะงบยังน้อยยังซื้อเสื้อผ้าอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยไปขโมยเสื้อผ้าพ่อใส่เข้าไปอยู่ในห้องแต่งตัวพ่อหลายรอบมันมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปแต่งตัวล็อกประตูแล้วเราก็ลองเสื้อลองอะไรไปเรื่อยๆพ่อดันกลับมาเร็วพอดีพ่อก็เข้าไม่ได้เหมือนเขาก็โมโหอะแล้วเราตอนนั้นอะถอดเสื้ออยู่อะมันไม่พร้อมที่จะเปิดให้เขามาดูแล้วถ้าเปิดสภาพคือห้องแบบเละเสื้อผ้าพ่อเข็มขัดเข็มเขิดเสื้อเชิ้ตกระจายเต็มห้องแล้วก็เลยแบบรีบรีบแล้วก็รีบเปลี่ยนชุดแล้วพอเปิดพ่อก็แบบด้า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 ด้วยความที่เขาโมโหแล้วเขาพลั้งปากอ่ะเขาก็พูดว่านี่เป็นอะไรเป็นผู้หญิงดีๆไม่ชอบอยากเป็นผู้ชายหรือไง ก็เสียใจค่ะก็กลับไปร้องไห้กับแม่นะคะตอนหลังพ่อก็มาขอโทษนะคะพ่อก็บอกว่าตอนนั้นพ่อใจร้อนไปจริงๆไม่ได้คิดที่จะพูดจาทำร้ายจิตใจเราก็ค่อยๆย่อยคำพูดของพ่อสุดท้ายก็สามารถตอบตัวเองได้ว่าไม่ใช่นะคะเราไม่ได้อยากเป็นผู้ชายแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นทอมด้วยคือทอมบางคนก็อาจจะอยากเป็นทอมไม่ได้อยากเป็นผู้ชายแต่เราเนี่ยไม่ได้อยากเป็นทั้งทอมและผู้ชายทำให้นอนคิดหลายวันเลยตอนนั้นก็มีแฟนแล้วนะคะคิดหนักค่ะว่าเราจะบอกแฟนว่ายังไงแล้วเราก็รู้สึกผิดมันเหมือนเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอยู่ดีๆเธออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมาบอกให้อีกคนนึงยอมรับให้ได้สุดท้ายมันทนไม่ไหวตัดสินใจบอกแฟนจริงๆเราส่งรูปผู้หญิงแต่ว่าแต่งตัวค่อนข้างแมนเป็นเมะนั่นแหละเย็บเย็บถามว่าเธอว่าแบบนี้มันน่ารักไหมถ้าเราจะแต่งตัวแบบนี้โอเคไหมจำได้ว่าเขาไม่อนุมัติเขาก็งงๆนะคะแต่ว่าก็เป็นพวกดื้อค่ะหลังจากนั้นก็คือปล่อยผมยาวเลยเริ่มแต่งตัวแบบผู้หญิงมากขึ้นก็ยังคงความแมนเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาตกใจจนเกินไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลิกกับผู้หญิงคนนั้นนะคะสาเหตุการเลิกเป็นสาเหตุอื่นเป็นเหตุผลเรื้อรังมาตั้งนานแล้วจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่ามาคิดมากนะคะอยากแต่งอะไรก็แต่งไปช่วงนั้นอาจจะเด็กแล้วก็เซนซิทีฟกับเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมากเกินไปหน่อยตอนนี้ดาก็กลับมานั่งคิดว่าเราก็ไม่เห็นจะต้องไปเครียดขนาดนั้นคนอื่นมองเรายังไงเราผมสั้นแล้วอยากแต่งหญิงก็แต่งได้เราผมยาวแล้วอยากแต่งชายก็แต่งได้ไม่มีอะไรผิดทางนั้นนะคะขอแค่มีความมั่นใจใส่อะไรก็ดูดีค่ะไปถึงนั่นได้ไงนะก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะที่กล้าทดลองกับเพศสภาพตัวเองตัดผมสั้นค้นหาตัวเองแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเองมาสู่สิ่งที่เป็นแบบเราไม่ได้พูดว่าการเป็นทอมมันไม่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเนี่ยมันก็สามารถมีเสน่ห์ในตัวเองได้ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองกลายเป็นว่ามันจะดึงดูดคนที่ชอบเราในแบบที่เป็นแบบนั้นสำหรับใครที่เป็นทอมอยู่แล้วแล้วก็มั่นใจในตัวเองที่ตัวเองเป็นแบบนั้นถ้าคุณเจอสิ่งที่เป็นตัวคุณเองแล้วอะแต่ว่ามัน ดีมากเลยค่ะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่เคยตัดผมคล้ายๆแบบนี้ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ข้างล่างได้นะคะแต่ขอบคุณทุกคนที่ยังคลิกเข้ามาดูchannel ของดานะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนเพื่อนของดานะคะ ไม่ว่าดาจะหายไปนานแค่ไหน ยังมีมาแบบเมื่อไหร่พี่ดาจะอัพคลิปพี่ดาไม่อัพคลิปสักที ก็หวังว่าจะได้รอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเล็กน้อยจากคลิปนี้นะคะ วันนี้ดาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย